มื้อนี้ฮะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพักเที่ยงปิ้งไก่ ปิ้งไก่ตายพี่น้องเอ้ย ตำหนองหาน มื้อนี้จะเฮ็ดเวียกกับหมู่สองคนมื้อนี้ก็ได้ กินคักหลาย บ่ได้เฮ็ดเวียกหนัก อืม มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ อยู่เถียงนามื้อนี้คักปานหยังพุ่น บรรยากาศ กาศ ตำหนองหานปิ้งไก่ มามากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ป่นกบใส่เนาะ เดี๋ยวป่นกบเมื่อคืนนี่แหละป่นกบถือเบ็ด มีไผกิน เก็บไหมเก็บหมูเว้ย ว่าพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ แซ่บ คักขนาด ตำหนองหาน ปิ้งไก่อันนี้ก็ได้ เก็บหมู ซื้อนี่ขนาดหาอยู่หากินก็ยังได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิเอาคักทำใดอีกค่อยก็ได้ นี่แต่ตำป่นกบพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ป่นกบใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่แหละ พอได้อยู่ได้กิน มามามา เข้านำกัน ครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา เถียงไฮ่เถียงนาคักขนาดอืม คักน้องเอ้ย อืม อืมแล้วก็กระซังปลาดุกเลี้ยงปลาดุกไว้อยู่ ตายจากเบิดแล้วละซื้อมาเจ็ดร้อยตัวก็ได้
อยู่เจ็ดสิบนี่แหละ
อืมเหลือมึงเจ็ดสิบนี่แหละอืม เลี้ยงอยู่กระซัง จักหน่อยก็ สิได้พอขายบ่เหลือกินอยู่บ่ข้อยเบิ่งแล้ว อืม ฝนก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยแล้งปีนี้ก็ได้ หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ อืม ครับป่นกบ มีมะเขือกินกับให้คักพี่น้อง อันนี้ตำหนองหาน ได้ไส หอยยังบ่เห็นจักหน่วยอยู่หอยก็ได้ ถ้าตำหนองหานมันสิมีหอยเชอรี่เนาะพี่น้อง บ้านเจ้าก็ มีว่าตำหนองหาน อืม มื้อแลงเนี่ยบ่ได้ใส่เบ็ดเมื่อย เฮ็ดเวียกพุ่น ขุดแปลงผักทวนๆอยู่พุ่น เช้านี่ก็ได้เฮาอยากเป็นแนวอื่น นั่นล่ะ ที่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกิน <laughs> น้ำก็บ่ได้รด ถ้าฝนตกมาพุ่นละ ปิ้งไก่ก็คักอยู่ปิ้งไก่ก็ได้ ปิ้งไก่ท่าพระอันนี้ก็ บ่ได้ขายจักเทื่อ พระบ่มาซื้อจักเทื่อแห้งกระแด้งเบิด อืม ปิ้งไก่ก็ได้ <laughs> เอาจะมีอะไรพี่น้องก็กินข้าวก่อน อืมเดี๋ยวว่าสิถ่ายลงเรื่อยๆให้เจ้าเบิ่งอยู่ดอก อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย เอา มักก็กดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ซับข่าไปนำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย